เจ้า ดอก เออ เจ้าดอก กระดังงา สีฟ้าออกมาละเลงก่อนเออ อ้าว นะ จับตาดูเธอกันมา
เขาพักกันสามชั่วโมงนี่เขาไม่ไปทะเลกันเลยนะคะเขาซ้อมอยู่ที่ห้องอย่างเดียว
ไม่จริงค่ะ
เอาล่ะค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะสีฟ้าจะมาแสดงเป็นโฟกซองกำเมืองนะคะ ประกอบรีวิวประกอบเพลง แล้วในฐานะที่เรามีคนไทยคนพี่น้องมาจากทั้งสี่ภาคก็เลยอยากจะให้พี่ๆน้องๆทั้งภาคเหนือกลางอีสานใต้เชิญชวนเป็นภาษาของตัวเองนะคะ อย่างภาคกลางก็จะขอเชิญชมโฟกซองคำเมืองนะคะอาของสีฟ้าค่ะ เดี๋ยวเชิญพี่อ้อยนะคะ
สีฟ้านะเจ้า ขอเชิญชมโฟกซองคำเมืองเจ้า เหนือเหนือเหนือ
สีฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ สีสวยสี
สีฟ้าค่ะขอเชิญแหลกการแสดงโฟกซองนะคะ ร่อยไหม
อย่างรอแรก
ร่อยอย่างแรงนี่
โอ้ยนี่เว้นพื้นที่ไว้เยอะเลยนะคะเนี่ย
มีไฟอะตรงนี้เขากลัวค่ะเขาเขาแบบ
ใกล้ชิดทาง เดี๋ยวเราจะย้ายไฟให้นะ
เต้นเต้นอย่าโดนกองไฟนะคะ
อ้าว
เหยียบกองไฟได้เลยค่ะตอนนี้นะคะ คือเว้นพื้นที่ไว้สีนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ถ้าลมใครหายก็อยู่ที่สีนี้นะคะ อ่าค่ะ
พอดีฝนตกนะคะ
นักแสดงขยับไปข้างหน้าเลยค่ะ พร้อมนะคะ
แต่ก่อนแต่ไรไปแอบไปไหน ไปด้วยกัน ถึงวันแสนมวนใจ พอพบผู้จะสาวชาวกรุงบ่เต้าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงลงมาเจอกำตันแล้วกา ผู้จากเพียงหน้าตา ผู้ใจเปิ้นหรือเปล่า ตึงวันเป็นมีป้ใจ บ้าคอยเฝ้า เป็นใจอีเราคงบ่ดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดจอบ่เคยกินพิซซ่า หากว่าลงน้องจะอยากจะได้ เป็นบ่ใจคนเมืองบ่มันหาเปิ้นลาไกล ให้จะพูดจะได้บ่ออก ปากแดงแดงจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่ด้านไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา
ขอบคุณค่ะ น่ารักไหม
จีบ
จบแล้วใช่ไหมคะ
น่ารักมาก
อ่ะ ทีมนี้ว่าแบบ angel จริงๆนะคะ